ก่อนหน้านี้น้องอ้อมก็จะถามพี่ว่าอ้าวพี่แล้วมันเจาะยังไงได้บ้าง ซุ้มโค้งเป็นซุ้มเดิมเราก็เก็บเขาไว้ ถ้าไป Little Tokyo มันอาจจะยังไม่เห็นสเกลการเจาะที่ใหญ่มาก
ขอสั้นๆแบบเทคนิคการเลือกสีมีไหมคะ
ได้
เพราะยังมีหลายคนที่มีปัญหาการ
อ่ะคือ
mix and match สี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับพี่ฟ้างชายฉกรรจ์คนดีคนเดิม
ครับผม
คุณหน้าคุณตา
ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ
พี่ฟ้างจากเพจอะไรนะคะ
อ่า The Roommaker นะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยฝาก
ไม่ใช่ homedeedee เหรอพี่ฟ้างคราวที่แล้วแนะนำตัวว่า
คุณคือโฮมดีๆ
homedeedee
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ homedeedee นะครับ และขอต้อนรับคุณอ้อมรายการ The Roommaker ใช่ไหมครับ <laughs> ตอนนั้นผมมาฝึกงาน
งั้นเราแลกกันไหมอ้อมอยากได้เงินเดือนจากพี่หินบ้าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
อ้อมขอเงินเดือนจากพี่หินบ้าง
คุณมาถ่ายบ้านผมคุณยังจะเอาเงินเดือนอีกเหรอเนี่ยนะครับอ่าวันนี้คุณอ้อมมาบุกถึงเรียกว่าบ้านหลังที่เก้าของ The Roommaker นะครับ
อ่าแต่อ้อมเพิ่งมาเป็นหลังที่สอง
ใช่ใช่คือถ้าเพิ่มการบ้านให้ทีมตัดต่อของ homedeedee นะครับ ก็ช่วยขึ้นเหมือนกับว่าเทปที่แล้วอ่าช่วยขึ้นตอนที่แล้วให้หน่อยที่เป็นใช่นะครับ
ลิตเติ้ลโตเกียว น่ารักมากสวยมาก
อ่านะครับ ที่เราขึ้นมาให้ดูไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการเปรียบเทียบด้วยนะครับ ว่าหลังนี้เราทำอะไรยังไงไปบ้างนะครับอ่ะ
นะแต่ว่าหลังนี้ฉีกเลยหลังนี้คือคนละสไตล์กับ
ใช่
Little Tokyo แล้วก็ไม่เหมือนบ้าน
ใช่ใช่
loft ที่น่าจะเห็นกันเยอะในสื่อเนาะเพราะหลังนั้นกดไลค์กดแชร์กันเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับคือ คือต้องบอกว่าอย่างนี้บางทีอ่ะเราทำเพจผมอะทำ modern มาเบื่อแล้ว มันเป็นสมัยนิยมและการคนก็จะชอบ modern กันสักพักเราก็มาทำ modern loft modern อะไรไป พอมาหลังที่แล้วเราทำเป็นเหมือนกับสไตล์มูจิหน่อยก็เป็น Little Tokyo
อืม
คราวนี้คือมันก็เหมือนคอนเซปต์ของรายการนั่นแหละครับ มันก็พยายามที่จะฉีกกรอบไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าอยู่อันเดิมมันก็จับทางได้แล้วกันนะครับอืมประมาณนี้มันก็เกิดเป็นคอนเซปต์ของบ้านหลังใหม่มานะครับก็ชื่อว่าวิลล่าสแกนดี้
อืม วิลล่าสแกนดี้
มันก็เลยเกิดคำว่าวิลล่าขึ้นมาก่อนคำแรกผุดขึ้นมาในหัว ว่าเราอยากได้อารมณ์แบบวิลล่าพักผ่อนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยสวยๆหน่อยเพราะบางทีอ่ะผู้หญิงอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็แบบเวลาไปพักผ่อนก็จะต้องการไปที่ที่มันถ่ายรูปแล้วเก๋สวยถูกไหมอ่าประมาณนี้จากนั้นพอในช่วงที่เป็นโควิดแบบนี้นะครับเราก็เกิดไอเดียมาหนึ่งคำก่อนว่าคำว่าวิลล่าวิลล่าเนี่ยมันจะเป็นที่พักผ่อนต่างอากาศใช่ไหมตามต่างจังหวัดหรือตามแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยเวลาเราจะเลือกพักเราจะเลือกพักอะไรที่มันถ่ายรูปและเก๋และสวย
ใช่
เราได้คำนั้นมาแล้ว จากนั้นเราก็ต้องมาหาสไตล์อย่างอื่นที่จะมาใช้ร่วมกันก็คือสแกนดิเนเวียนแล้วกัน
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายต่อข้างในว่าไอ้สองคำนี้วิลล่าและสแกนดี้เนี่ยมันมาได้ยังไงอ่ะ
งั้นอ้อมน่าจะเห็นสไตล์สแกนดิเนเวียนแทรกอยู่ในบ้านหลังนี้เยอะอยู่
ใช่ใช่
ซึ่งบ้านหลังนี้ renovate เพื่อการปล่อยเช่าเหมือนเดิม
ครับ
เพราะว่าทุกคนที่กำลังมีไอเดียอยาก
ใช่เลย
renovate เพื่อการปล่อยเช่าอยู่รอจนถึงตอนสัมภาษณ์นะทุกคนเดี๋ยวอ้อมจะแอบถามเทคนิคกับพี่ฟางให้
ครับเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับภายใน
ขาวสว่างสะอาดตา
รู้สึก โอโถง
ใช่
อ่าอย่างนี้เลยเพราะว่า
เนี่ยอันนี้คือเหมือนกับว่าเป็น signature พวกพี่ๆแล้วนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าไปถ้าไป Little Tokyo มันอาจจะยังไม่เห็นสเกลการเจาะที่ใหญ่มากนะครับซึ่งปกติ Roommaker ค่อนข้างจะนิยมใช้ในการเจาะเปิดช่องแสงละกันถ้าใครอยากจะจะมาออกแบบกับเราอยากจะมาให้เราช่วย renovate บ้านก็ต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ด้วยเพราะบางทีแบบคือถ้าคุณจะไม่ยอมคุณอยากประหยัดประหยัดประหยัดอย่างเดียวแต่คุณจะไม่ยอมเสียบางอย่างไปอ่ะมันไม่ได้อย่างเช่นตรงนี้เราก็จะแนะนำให้เป็นการเปิดช่องแสง
อืม อืม
ขึ้นมาคราวนี้คือก่อนหน้านี้น้องอ้อมก็จะถามพี่ว่าอ้าวพี่แล้วมันเจาะยังไงได้บ้างใช่ไหม
ใช่
อ่านะครับเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ใครจะเจาะก็ได้นะครับมันต้องมีให้วิศวกรมาดูหรืออย่างเราเจาะมาเยอะแล้วเราก็จะรู้ว่าอันไหนเจาะได้เจาะไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงบ้างยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันตรงไหนเจาะได้คือให้ดูตามแนวคานไว้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มีคานมีคานรับอยู่อย่างเงี้ยช่องนี้มันเจาะได้
อืม เขาเป็นช่องพอดีแนวคานเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นเหลี่ยมพอดีแนวคานพอเจาะนี้ได้ บ้านหลังนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นบ้านหลังหัวมุมพอเป็นบ้านหลังหัวมุมมันก็เลยมีแสงเข้ามาทางนี้ได้
อืม
อ่าตรงนี้แต่งที่
ซึ่งอันนี้เราเราทุบเจาะใหม่ทั้งทั้งอันนี้แล้วก็ข้างบนข้างล่างเลยใช่ไหมคะอ๋อแปลว่าของเดิมเขาปิดทึบเลย
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับเพื่อ ถูกต้องเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบเจาะที่ไหนๆเราเจาะไปแล้วเนี่ยคือคนบางคนแบบต้องการพื้นที่มากแล้วทำไมไม่เอาตรงนี้ไปทำห้องนู้นห้องนี้ก็ได้ถ้าเป็นถ้าเป็นคนทั่วไป
อันนี้ถือเป็นความรู้เพราะตอนอ้อมเดินดูบ้านเนาะพี่ฟ้างบอกว่าถ้าเกิดสมมติจะเลือกเจาะแค่ครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่สมมติถ้าอันนี้จะเจาะเจาะครึ่งหนึ่งไม่ได้
ใช่ไหมถ้าแนวคานมันเป็นอย่างเงี้ยแต่เราจะเจาะแค่ครึ่งเนี้ยขอรูเล็กๆเอารับแสงพอไม่ได้
อ่าไม่ได้ไม่ได้ครับคือมันก็ต้องเจาะได้เจาะได้ไหมแต่มันเปลืองคือว่ามันก็ต้องมาเสริมเหล็กอยู่ดีแต่อันเนี้ยมันคือแค่เจาะตามแนวคานเดิมก็คือเจาะแบบประหยัดหน่อย
อืม อืมเสริมเหล็กมาแทนคานเดิมเพราะเขาไม่สามารถอยู่ลอยๆได้
อ่า อ่า ใช่สมมุติถ้าเป็นครึ่งเดียวอย่างนี้นะมันจะแพงขึ้นในทันทีนะครับ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่พวกพี่ๆเลือกที่จะตั้งโต๊ะกินข้าวตรงนี้
อืม ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเพราะหลบแสงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นแบบเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นมุมทานข้าวได้แล้วก็ยังยังเห็นแสงธรรมชาติได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมองออกไปคือเราอีกไอเดียหนึ่งคือถ้านักออกแบบเขาจะเรียกว่าการ
อืม
Open Plan มันก็คือว่าสมมติเรา นั่งทานอาหารอยู่แถวๆนี้แต่บางทีแบบมีคนใช้กิจกรรมอยู่ตรงนู้นเงี้ยมันก็ยังสามารถจอยกันได้อ่ามันก็ยังเห็นกันอยู่อาจจะได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันก็ดูบ้านมันก็มีความสุขขึ้นได้นะมันไม่จำเป็นต้องแบบกั้นให้มันจริงจังขนาดนั้นเราก็ไม่ถูกแสงมันรบกวนมากอะไรเงี้ยครับอ่ะก็ทำได้
อืม แต่เท่าที่เห็นชั้นล่างมันก็ยังดูเรียบๆอยู่นะกับสำหรับสไตล์
ใช่
The Roommaker ใช่ไหมมันยังเรียบ
ยัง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 ไม่จี๊ด
ยังมันยังไม่เจอเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ต้องบอกว่าอ่ะยังยังไม่เจอแบบสิ่งที่มันเจ็บแล้วกันหมายถึงว่าอยากจะให้มันมีความแตกต่างขึ้นมาหน่อย
มันต้องมีสแกนดิเนเวียนมากกว่านี้อ่ะ
อ่ะเชิญตรงนี้ครับห้องน้ำไหม
ห้องน้ำนี่นี่ใช่ไหมคะ
ห้องน้ำมันจะสวยได้ยังไงเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน เราจะบอกว่าสแกนดิเนเวียนเนี่ยบางคนอาจจะไม่คุ้นชินสไตล์แบบนี้อ่ะสมมติผมยกตัวอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์อีเกียหรืออ่ะสมมติเฟอร์นิเจอร์พูดเผื่อคือเฟอร์นิเจอร์แนวเนี้ยมันคือจะเน้นสีไม้สีอ่อนใช่ไหมแต่ถ้าไป search ดูลึกๆในสไตล์เนี้ยมันจะมีแตกแขนงออกไป มันจะมีแนวแบบสีสันจัดจ้านด้วย
ขอนิดนึงได้ไหมขอสั้นๆแบบเทคนิคการเลือกสีมีไหมคะเพราะยังมีหลายคนที่มีปัญหาการ
ได้ อ่ะคือ
mix and match สี
เอาอย่างนี้ถ้าอ้อมถามมาเรื่องสีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อืม
แต่ถ้าอยากจะลอกคู่สีเหมือนเราเราก็ลอกคู่สีมา search คำว่า New Nordic N E W N O R D I C ใน
อืม
Pinterest มันจะมีสีประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ไป inspire inspire มาเอามาจับโยงกัน แต่อย่าถ้าคุณใช้สีไม่เก่ง อย่าเอาหลาย ๆ สีมาปนกัน
อืม
อ่าอย่างเงี้ยจะสังเกตว่าอันนี้ก็สีเดียวไปเลย
พยายามเลือกให้เป็นโทนเดียวใช่ไหม
ใช่ข้อดีคือมันก็จะเชื่อมกันไปห้องทานข้าวแล้วก็มาตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นนี่ครัว
อืม
ในเนี้ยข้อดีเดิมของมันก็คือว่ามันไม่ได้ซุดอะไรอ่ะเราก็ประหยัดไปได้เยอะ กลุ่มผู้เช่าเนี่ยเรารู้แล้วว่าจะเป็นต่างชาติซะเยอะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมาพะวงเรื่องต้องใช้ครัวหนักมาก แต่เขา request มาคือไอ้ตัวนี้เตาอบ อ่ามันจึงมันจึงว่าอ่ะถ้างั้นเราก็ดีไซน์ง่ายว่าเวลาที่เราจะไปสั่งครัวสำเร็จรูปแบบนี้เราก็สามารถไปสั่งมาได้ถูก ซึ่งข้อเสียมันคือแพง เช่นเซตเนี้ยแปดหมื่น
อืม
ถ้าถ้าใช้เป็นครัวก่ออิฐมันก็น่าจะประมาณ ห้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ยเกือบครึ่ง ก็จะเห็นว่าสีนี้ก็จะมาเจือเจือเทาอีกแล้ว
อืม
จะเป็นสีในโทนเข้ม และก็มีสีเทาเป็นองค์ประกอบ ฉะนั้นพื้นก็เลยจะเป็นแบบเหมือน navy blue ประมาณเป็นแบบสีสดใสหน่อยอะไรเงี้ยตัดตัดกันไป
อืม
ถ้าใครดูมันจนถึงตรงนี้แล้วแบบเอ๊ะฉันมี budget อยู่ก้อนนึง อยากจะ renovate แล้วก็ให้มันออกมาดูดี เดี๋ยวรอดูประกันไปจนจบแล้วกันนะครับ
อืมได้ต้องดูจนจบนะทุกคน
โซนหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ complete เท่าไหร่ เพราะว่าปัญหาเยอะมาก แต่ตรงนี้เราอยากจะได้อยากให้ทุกมุมของบ้านนะมาใช้งานได้ครับ
อืม
ตามคำที่ว่าเป็นวิลล่านั่นแหละ ตอนแรกปัญหาของอันเนี้ยมันคือหลังบ้านเนี่ยมันออกมันออกมาใช้งานไม่ได้เลย มันไม่เป็นส่วนตัวรั้วมันจะสูงแค่ประมาณ หัวคุณอ้อมเนี่ยมันสูงแค่นี้
ร้อยห้าสิบเซนค่ะ
คือคือผมจะบอกรั้วมันเตี้ยอย่างเงี้ยมันก็
เท่านี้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 ประมาณนี้อ่ะเราเห็นรอยนะ
อ่าใช่ใช่คือ รั้วมันสูงนิดเดียว แล้วเวลาข้างบ้านเขาตากผ้าเราก็เห็นของเขา
อืม
อ่าเราก็เลยว่าเอ๊ะทำไงดี เราก็เลยขึ้นเป็นเหมือนกับว่าโครงสร้างของผนังเบาเป็นโครงเหล็ก แล้วก็ใช้พวกอ่าไฟเบอร์ซีเมนต์ติดเข้าไป แต่เป็นลายไม้ มันจะได้พักผ่อน
มันกันน้ำ
กันน้ำมันเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อยู่แล้วคำว่ากันน้ำคืออย่าไปเข้าใจผิดว่าฉันจะเอาไปอมน้ำคืออมน้ำมันคือสมมติโซน
อืม แช่น้ำ
โซนอาแช่น้ำแบบโซนอาบน้ำของคุณอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับมันมันไม่ควรจะไปต้องไปแช่น้ำแต่ตรงเนี้ยเราสังเกตว่าเราก็เลยแบบเหมือนให้เขาลอยหน่อยนิดนึง
อืม อ่า
เวลาที่ฝนตกลงมามันก็ไหลระบายออกไปได้
ไม่ต้องเจอน้ำขังตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะแล้วจะได้สั้นๆ ตรงนี้ถ้าคนบอกว่าทำเพื่ออะไรกันแน่ ก็เป็นเกี่ยวกับระบบหลังบ้านครับ มันก็จะมีพวกงานปั๊มงานแท้งอะไรเงี้ยหลบงานระบบต่างๆ
อื ม อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราส่องไปจริงๆเราจะเห็นแท้งน้ำใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนี้ซึ่งมันไม่บังสายตาแล้วกินข้าวไม่ต้องมานั่งมองแท้งน้ำ
ใช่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  ใช่ อ่าคราวนี้ดูแล้วแบบโหยแย่จังเลยไม่เห็นสวยเลยเดินดูมายังไม่สุดอ่ะเดี๋ยวไปดู
ก็ยังไม่สุดอยู่ดีอ่ะ Roommaker ต้องมากกว่านี้ปะ
ไปดูไฮไลท์บ้านดีกว่านะครับข้างบนใช่ครับ
ข้างบนใช่ไหมคะ นี่แหละ นี่แหละความเป็นสแกนดิเนเวียนจริงๆคืออยู่ตรงนี้
นี่ คุณผู้ชมก็จะสงสัยว่าแล้วทำไมไม่มาเปิดตรงนี้แต่แรกวะอ๋ออย่างนี้แหละ
มุมขายแน่นอน
อาจจะอาจเป็นมุมขายเพราะจริงๆมันมีมุมขายอยู่แบบไม่ค่อยกี่มุมแต่สมมติถ้าเอาอยากจะได้เรื่องคำว่าเป็นวิลล่าสแกนดิก็ตรงนี้คือครบตอบโจทย์หมดนะครับอย่างเช่นต้นทุนเดิมของบ้านก่อนทำไมจะต้องเป็นสไตล์นี้ทำไมจะต้องเป็นสไตล์สแกนใช่ไหมเพราะว่าซุ้มโค้งเนี่ยนะครับลอง
อืม อืม
search สแกนดิเนเวียนใน Pinterest เหมือนกันมันก็จะมีอะไรโค้งๆแบบนี้ ซุ้มโค้งเป็นซุ้มเดิมเราก็เก็บเขาไว้นะครับเพราะว่าอาจะบอกว่ามันเป็นงานตกแต่งสมัยเก่าแล้วกันเงี้ยถ้าเราบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นทรงเก่าเรโทรครับมันจะปล่อยเช่าได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เลโทรอย่างละบ้านเก่า
เออใช่เราก็ต้อง เราก็ต้องทำ เราก็ต้องทำแบบตั้งชื่อให้มันดูเก๋หน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่อะไรมันเป็นต้นทุนบ้านพอเป็นต้นทุนบ้านเราก็เอามาใช้
อืม เราก็ไม่อยากจะทุบใช่ไหม
ใช่ทั้งเรื่องแบบ
แปลว่าไอเดียสแกนดิเนเวียนของบ้านหลังนี้จริงๆอะคือเกิดขึ้นเพราะว่าบ้านเดิมเขามีซุ้มโค้งพวกนี้
อืม ถูกถูกถูก ใช่ครับเพราะว่าถ้าติดตามในเพจ Roommaker นะครับรูปที่โปรโมท
ไปกดได้แล้ว ขอขนาดนี้ไปกดได้แล้ว
พูด พูดที่รูปที่โปรโมทก็จะเน้นซุ้มนี้
อืม
มันเป็นเหมือนหัวใจของบ้าน
แปลว่าตรงนี้ก็คือห้องนอนน่าจะ master ใช่ไหมคะเพราะว่าโหวิวดีขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่เลยอ่ะไปพักผ่อนกันในห้องนอนกัน
แอนนอนเลยนะ
<laughs> พาผู้หญิงเข้าห้องนอนเป็นครั้งแรกของบ้านหลังนี้ครับ
เออต้องแจ้งความแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs> พาผู้เยาว์นะเนี่ยสิบแปดหย่อน
พาพาคุณยาวเลยเหรอ
เออสิบหกหย่อนหย่อนสิบแปดหย่อนหย่อน
โอ้ยผมว่าไปต่อไม่ถูกแต่ห้องนี้ก็จะมาในอารมณ์แบบน่ารักน่ารักเหมาะแก่การพักผ่อนแล้วกัน
คุมโทนเทาๆเหมือนเดิมห้องนี้กลับมาคุมโทนอีกรอบ
ใช่ใช่ใช่ ระวังเรื่องสีนิดนึงพอดีว่าเราบอกว่าสีมันอาจจะสดใสใช่ไหมครับแต่ห้องเนี้ยพอเป็นห้องนอนเราก็ drop สีเขาได้เป็นพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยได้
ให้มัน cozy หน่อย
ใช่แล้วก็พื้นอะไรเงี้ยเป็นสีดำคือเราจะพยายามกดอะไรที่มันเข้มๆไว้ข้างล่างข้างบนก็จะสว่าง
ๆและเลือกเฟอร์นิเจอร์เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นชุดเลย
ใช่ใช่เป็นเซ็ต
เพื่อประหยัดงบหรือเปล่าคะ
อ่าด้วยครับเพื่อประหยัดงบและก็เพื่อที่เราจะไม่ต้องมา mix and match มากอ่ะเพราะต้องเล่าอย่างนี้ว่าตอนที่เรามีโควิดอ่ะเราไปเดินร้านเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้เลยเราก็พยายามหาสั่งในออนไลน์นั่นแหละแล้วเราก็ไปเจอเว็บไซต์อันนึงแล้วก็เลือกเข้ามาเป็นเซต
อืม อืม อืมทั้งหมดนี้เขาขายเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่า อ่าหกชิ้นนะครับก็จะมีหกชิ้นเนี่ยมีเตียงมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะ อ่าข้างเตียงแล้วมีโต๊ะแต่งหน้าให้เนี่ยประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นสามประมาณเนี้ยก็ก็ราคาดีผมว่าจะเกรดวัสดุอะไรเงี้ยผมว่าผมมันโอเคแล้วใช่
แล้วเชื่อมต่อกับห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำพอพอเขาเป็น
ใช่ครับ
mas เออเขาเป็น master เขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็น master ห้องน้ำเขาใหญ่นิดนึง
ใช่ ใช่ใช่ห้องน้ำเขาใหญ่มีแบ่งส่วนแห้งส่วนเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่เนี้ยก็เลยจะเห็นว่าตรงห้องนั่งเล่นเมื่อกี้ใช้เป็นกระเบื้องโมเสสเยอะแล้วตรงเนี้ยก็จะพยายามลิงก์โมเสสกันเข้ามาเพราะว่าจริงจริงๆโมเสสถ้าไปดูตามตามสถานที่ท่องเที่ยวเก่าๆอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้โมเสสแก้วกันแต่เดี๋ยวนี้พวกโมเสสเงี้ยเขาเป็นเนื้อที่ทนแล้วเขาก็ไปปูพื้นปูอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม
อ่าประมาณนี้ห้องนี้ก็เลยเหมือนกับว่า สีจัดสีจัดโซนอื่นมันสีจัดจ้านมาแล้ว ตรงนี้ก็จะ drop สีลงมา
มาโทนอุ่นเลย
อ่ะให้มันเป็นแบบเท่ๆหน่อย ให้มันเป็นแบบขาวเทาดำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าใช้ห้องน้ำเชื่อมกับห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะห้อง
ใช่ใช่เราก็จะใช้ร่วมกันประมาณนี้ ก็จะเป็น double access นะครับ
อืม หมดแล้วฟังก์ชันชั้นสอง
ใช่
ให้เราไปต่อชั้นสามชั้นสามนี่มีไฮไลท์อะไรอีกไหมคะที่นี่ก็เต็มแล้วนะ
นี่ก็คือชั้นสามครับ
พอขึ้นมาเหยียบชั้นสามจริงๆเนี่ยคือคือต่อให้มันโล่งก็จริงต่อให้พี่ไม่วางอะไรเลยก็จริงแต่ว่าเราเห็นได้เลยค่ะว่า space บ้านหลังนี้คือมันเยอะมันเยอะมากถ้าเทียบกับ
อ่า อ่า ใช่ ใช่
Little Tokyo นี่คือใหญ่เลย
ใช่ครับใหญ่มาก เพราะว่าโอ้มันใหญ่เกือบเท่านึงเลยอะ
ชั้นสามมีทั้งหมดสามห้องให้เลือกจะใช้เป็นห้องนอนสามห้องเลยก็ได้
ใช่ใช่ครับแล้วก็มี ห้องนอนสามห้องแล้วก็สองห้องน้ำบนนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเนี้ยพอปล่อยเช่าเนี่ยเราปล่อยให้คนเช่าซื้อมาซื้อมาจากประสบการณ์เรานะ เพราะว่าอ่าเขามักจะมีเตียงที่ต้องการของเขาเอง เช่นฝรั่งต้องการเตียงฟูกหนามากเตียงใหญ่มากอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่
ก็แล้วแต่เขา
แต่ว่าอ้อมสนใจห้องนี้
เชิญเลย
ว่ามันใหญ่ไม่พอแต่ว่าเขามีห้องน้ำทำไมห้อง master ไม่มี
ภาระ อ่า
bathtub แล้วทำไม bathtub ขึ้นมาอยู่บนนี้
อ่าคือต้องบอกว่าทุกห้องที่เป็นงาน renovate นะครับ ถ้าอยากจะเติมฟังก์ชันบางอย่างมันไม่ได้เติมได้เลยนะ ถ้าแบบไม่ได้ใช้ตังค์นะ เช่น พื้นที่เดิมมันมีอ่าง โครงสร้างมันออกแบบมาให้มีอ่าง มันก็ทำอ่างได้แต่ถ้าเป็นห้องน้ำธรรมดาครับ
อืม
ด้วยด้วยโครงสร้างมันนะมันไม่ได้แบบมีตรงเนี้ยมันต้องก่อผนังอิฐขึ้นมา มันมีอ่างอาบน้ำมันจะต้องเผื่อน้ำเต็มอ่างอีก มันจะรับ load เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันต้องคำนวณดีๆ ฉะนั้นห้องนี้มันก็เลยว่ามีอ่างเดิมก็พยายามใส่อ่างมาไว้ วงเล็บครับ บ้านนี้เป็นปล่อยเช่า พอเป็นปล่อยเช่า คนญี่ปุ่นอ่าฝรั่งอ่ะเขาถนัดนอนอ่าง
อืม
ฉะนั้นก็ต้องมีให้เขาไม่งั้นมูลค่าบ้านมันจะต่อเดือนมันจะลดลงไปทันที
ถ้าสมมุติว่าใครอยากรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเริ่มต้น renovate กลับไปดูคลิป Little Tokyo อ่าวันนี้อยากให้เต็มอิ่มเกี่ยวกับเรื่อง
การ renovate
เอ่อการ renovate เพื่อปล่อยเช่าว่ามันคุ้มไหมแล้วมันจะเริ่มต้นยังไงสมมติว่าคนที่ดูอยู่เนาะอาจจะมีอสังหาที่แบบเก่าแล้วหรืออาจจะคิดตัดสินใจซื้อมาเพื่อ
ครับผม ครับ อ่า
renovate ปล่อยเช่า
เอาเป็นว่าตอบแบบรวดเร็วที่สุดละกัน คืออย่างแรกเรา อันเนี้ย Little Tokyo เนี่ยเป็นหลังประมาณหลังที่เก้าที่ที่ให้เห็นกัน แต่เราทำมาก่อนหน้านี้นานแล้ว
อืม
หลังสองหลังแรกอะเราก็ทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีใครเข้ามาให้เป็นที่ปรึกษาเราใส่เต็มดีไซน์ไปเลย มันก็ปล่อยเช่ายากพอสมควร มันไม่ใช่ทำเสร็จแล้วปล่อยเช่าได้เลย ต่อให้มันสวยขนาดไหน
อืม
เราทำไปสักสี่หลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอเจนซี่จะมีบทบาทมาก คือเอเจนซี่เขาจะเดินดูบ้านในในโซนนั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นคำว่าเอเจนซี่เนี่ยเขาจะมีโซนโซนอยู่คุมอยู่เอเจนซี่เจ้านี้อาจจะเก่งโซนนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้ก็เลยพอมีเอเจนซี่เข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็สามารถมาช่วยเราดูแลในเรื่องของที่ว่าอ่ะฉันมีกลุ่มลูกค้า target ประมาณเนี้ยโยนมาเป็นกลมๆเป็นครอบครัวมาให้ เราก็อาจจะต้องมาดีไซน์ตามให้ตอบโจทย์ เพื่อที่เราจะได้ฉีกหนีคู่แข่งนะครับ
อืม
เราต้องบอกงี้เพราะว่าสมมติถ้าเราใส่ตังไปน้อยเกิน มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบคุณ renovate หอพักอะหรือแบบมันก็ไม่ได้สวยอะไรเลย คู่แข่งเต็มเลยในตลาด
ซึ่งเอเจนซี่เนี่ยจะเป็นคนให้ requirement เราว่า เอ้ยเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเขาต้องการกี่ห้องนอน
อืม ใช่
ต้องการครัวแบบไหน อย่างที่เตาอบเนี่ยก็คือเอเจนซี่เป็นคน request มาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่เราก็เราก็ต้องใช้ประสบการณ์เราพูดคุยกับทางเอเจนซี่ตลอด คราวนี้ไม่ต้องยังยังไม่ต้อง inbox ยังไม่ต้องคอมเมนต์มา
<laughs> ขอขอเอเจนซี่อะไร
ว่าเอเจนซี่เจ้าไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเราสามารถเดินเข้าไปหาเอเจนซี่ได้ไหม
พอได้แต่เราเราต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าเอเจนซี่ที่ผมใช้อาจจะไม่เก่งโซนพระรามสองอาจจะไม่เก่งโซนสุวรรณภูมิก็ได้
อืม
ฉะนั้นเราต้องหาเอเจนซี่ที่เก่งในโซนนั้นก่อนนะครับอันนี้คือใจความสำคัญ
อืมแต่อย่างของพี่หินพี่ฟางเนี่ยคือพี่หินพี่ฟางไม่ได้เดินเข้าไปหาเอเจนซี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับในในของผม
คือมันเริ่มจากว่าเราลองทำก่อนแล้วเราก็จะมีคนเช่าไม่มีคนเช่าก็ไม่รู้เราก็ปล่อยไปใช่ไหมแล้วก็เอเจนซี่เข้ามาเจอบ้านเราเอง
อ่าไม่รู้ไม่รู้ ใช่คือถ้าเอเจนซี่เจ้าใหญ่ๆหน่อยดีๆหน่อยยกตัวอย่างเช่นของผมเขาอาจจะสามารถการันตีให้ได้ว่าเดี๋ยวคุณให้เราดูแลนะแล้วผมการันตีแม้จะไม่มีผู้เช่าคุณก็ได้คุณก็ได้ค่าเช่า
อ๋อมันมีแบบนี้นะแปลว่าเขาเขาก็รอดูผลงานเราไปแบบเรื่อยๆปีละหลังทีละหลังอะไรแบบนี้อันนี้มันมีข้อควรระวังเกี่ยวกับการเลือกเอเจนซี่ไหมคะ
ก็มีแบบนี้ก็มี ใช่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 ครับ โอเค เอาข้อควรระวังจริงๆจากประสบการณ์เราและการที่เราเคยเจอมาคืออาอาจจะต้องระวังเอเจนซี่ที่เขาบอกว่าเขาเก่งทุกโซน เพราะว่าในทางกลับกันเขาดูแลเยอะถูกไหมล่ะพอเขาบอกเขาเก่งทุกโซนอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้แม่นทุกโซนจริงๆ
อืม อืม อืม
เวลาเราไปผูกกับเขาอ่ะมันมีโอกาสที่เราก็จะเคว้งได้เหมือนกันมันอาจจะแบบไม่ได้ปล่อยบ้านง่ายขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง เพราะอย่างเมื่อกี้ที่เล่าไปว่าบางเอเจนซี่ก็การันตีว่ามีมีเขาจ่ายตังค์ให้เราเลยแล้วเขาไปหาคนเช่าเองใช่ไหมแต่บางเอเจนซี่ก็คือแบบเราต้อง
อืม อืม อืม
ฝากเขาขายเป็นนายหน้าฝากเขาเช่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีข้อควรระมัดระวังหน่อย
อืม
แต่การปล่อยเช่าเองกับการมีมีเอเจนซี่ช่วยการมีเอเจนซี่ก็ย่อมดีกว่าครับอืมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
อืม โอเคงั้นก็ดูกันแบบระมัดระวังเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาพูดถึงบ้านหลังนี้ต่อเอ่อพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตรคะ
สามร้อยสามร้อยยี่สิบสามตารางเมตร
พื้นที่ดิน
อ่าพื้นที่ดินเป็นสามสิบสามตารางวา
สามสิบสามตารางวาสามร้อยยี่สิบสามตารางเมตรตกชั้นละประมาณร้อยตารางเมตรกว้างอะกว้างกว้างอยู่เยอะมากใช้งบประมาณไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ร้อยนิดนิดร้อยนิดนิดๆนะครับอ่า โอเคงบประมาณตอบอย่างนี้ก็ได้ประมาณสามล้านกว่าสามล้านสองสามล้านสาม
อืมซึ่งเดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์แน่นอนว่าแพง
ประมาณนี้ แพงโอ้ยแพงจังเลยแค่เนี้ยข้างบนก็ไม่วางเฟอร์อ่าอ่าทำไมเวลาเราบอกเป็นเป็นเวลาการโฆษณาแล้วกันเราก็จะบอกว่าคุณผู้ชมครับอย่างเนี้ยแบบเนี้ยมันหนึ่งหมื่นบาทต่อตารางเมตรเองลองเอาไปคูณดูสิ
<laughs> เออ ทำอะไรเยอะแยะเออ อ่ะ อืม
มันคือหนึ่งหมื่นบาทเองนะย้อนกลับไปลิตเติ้ลโตเกียวอ่ะแบบนั้นอ่ะหมื่นสามนะต่อตารางเมตร
อืมล้านกว่าอันนั้น
ใช่แต่นะพื้นที่มันน้อยพื้นที่มันน้อยกว่าที่นี่ฉะนั้นอ่ามันก็อาจจะมาตอบคำถามน้องอ้อมว่าเอ๊ะฉันจะ
อืม
renovate เพื่อปล่อยเช่า ผมมองว่าสัก เก้าพัน หมื่นหนึ่งเนี่ยกำลังสวยสำหรับการ renovate
สรุปทีมพี่หินพี่ฟางเนี่ยรับ renovate
รับแล้วนะครับ
อ่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมีคนถามเยอะอ้อมก็ลงช่องทางการติดต่อไปให้แล้วแหละแต่ว่าขอย้ำอีกรอบหนึ่ง
อ่า ครับผมก็คือรับ renovate นะครับ ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจ The Roommaker ได้เลยนะครับ ที่นั่นก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ก่อน เรื่องบ้านมันไม่มีหรอกเข้ามาแบบแป๊บๆแล้วทำเลยมาคุยกันก่อนได้นะครับ
อ่ะ เราต้องถูกคอต้องถูกคออ่าเฮียยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ฟางมากมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ต้องถูกคอครับอ่า ครับ
ที่พาอ้อมมาเปิดบ้านหลังนี้แล้วก็อ้อมขอบคุณสปอนเซอร์อ้อมด้วยขอบคุณ Land and House นะคะ ที่พาเรามาค้นหาไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ และที่สำคัญก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ชอบสไตล์สแกนดิเนเวียนเนาะชอบสไตล์ loft ก็ลอง
อืม
search ดูบ้านปูน loft เป็นผนังปูนตกแต่งสวยมากเนียบมาก <laughs> ยังไงลองดูกันได้นะคะทุกคนวันนี้อ้อมกับพี่ฟางไปก่อน
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย